สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายกระเบื้องครับกลับเข้ามาสู่ Ark the Legend ในตอนที่ 91 part ที่ 1 เนาะตอนนี้มี 2 part นะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำให้จบนะครับ กับตอนที่มีชื่อว่าภารกิจที่ไม่สำเร็จเนาะหลังจากที่มาคาโร่กลายเป็นบอส monster ไปแล้วนะเราไปติดตามกันนะว่าARK เนี่ยทำภารกิจไม่สำเร็จเพราะอะไรนะครับ อะไรกัน มาคาโร่กลายเป็นบอส monster เหรอ ARK แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาขณะที่ทำความเข้าใจเรื่องราวตรงหน้า ร่างเมื่อครู่จู่ๆก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้น ข้างในกระเป๋ามิติที่4นั้นซุกซ่อนเอาไว้หรอกหรือยังไงกันทำไมชายชราร่างกายเล็กผอมถึงกลับกลายเป็น monster สูงนับ10 เมตรขึ้นมาได้ หรือว่านักเล่นแร่แปรธาตุคนนี้ไม่ได้สนใจทฤษฎีที่ว่าด้วยอะตอมกันแล้วนะ ARK นั้นเป็นคนสมัยใหม่แนวความคิดพร้อมจะปรับตัวก็ใช่แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามันก็อดไม่ได้ที่จะเกิดคำถามขึ้นแต่แล้วมาการโร่กลับพูดออกมา <laughs> ข้าไม่มีทางแพ้ข้าจะไม่แพ้แก่ผู้ใดทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นของข้า ข้าต้องถือครองพวกมันทั้งหมดข้าจะสังหารทุกผู้คนที่พยายามพรากมันไปจากข้า อีกฝ่ายดูไปแล้วคงไม่น่าจะเจรจาได้ซะแล้ว เขาเคยพบเจอบอส monster มาก็มากแต่ว่านี่นับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกหวาดกลัวกับภาพที่เห็น มันช่างยากที่จะอธิบายเพียงแค่มองดูส่วนต่างๆบนร่างของอีกฝ่ายแล้วดวงตาแต่ละดวงที่กลิ้งกรอกไปมาทิศทางแตกต่างกันนั้นแขนทั้ง10ที่มีสีสันไม่เหมือนกันนี่นับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เขาพบเจออะไรที่น่าสยดสยองขนาดนี้ และ ARK ก็ไม่ใช่เพียงคนเดียวที่มีความคิดเช่นนี้ด้วย เฮ้อบ้าอะไรกัน เสียงกรีดร้องดังขึ้นมาจากมุมหนึ่งเมื่อมาคาโร่แปลงร่าง พอหันไปมองจึงพบเห็นหมูน้อยตัวหนึ่งที่กำลังนั่งทรุดลงอยู่กับพื้น บุ๊กซิลใช้ข้ออ้างภารกิจของผู้กล้าเพื่อขอแยกตัวมาจากลาเลเต้เพื่อตามหา ARK อีกฝ่ายคิดจะใช้งานอาวุธลับอยู่แล้วแต่เมื่อได้เห็นมาคาโร่พลันก็ต้องตัวแข็งค้างไป จากนั้นดวงตามาคาโร่เริ่มเกาะกลิ้งไปมาและออกไปจับจ้องที่บุ๊กซิล ARK ต้องเคลื่อนไหวร่างกายโดยสัญชาตญาณ ไอ้เจ้าโง่เอ้ย ARK ต้องเร่งร้อนใช้วิ่งเร็วขณะที่เข้าหาจนปะทะกับบุ๊กซิล ตุ้ม บุ๊กซิลตอนนี้ร่างลอยเคว้งไปในอากาศ ในตอนเดียวกันแขนของมาคาโร่ก็เริ่มเคลื่อนไหวด้วยท่วงท่าที่บิดองศาและโจมตีเข้ามาใส่ ARK สามารถใช้ดาบสกัดกั้นเอาไว้ได้แต่นั่นก็ทำให้ต้องถอยกลับไปหลายเมตร เหงื่อเริ่มไหลออกมาจากร่างขณะที่เขาหวาดกลัวต่อการโจมตีของบอส monster ตรงหน้า ARK นิม ช่วยผมไว้เหรอ โง่เง่าอย่าได้ตายเพราะความโลภสิ ARK นิม บุ๊กซิลพลันมอง ARK ด้วยใบหน้านองน้ำตาอีกฝ่ายลอบติดตาม ARK มาก็เพื่อใช้อาวุธลับเพื่อจะได้รับมรดกของมาคาโร่ไว้ในครอบครอง และก็ยังมีเรื่องของการทวงหนี้ความแค้น แต่แล้วความรู้สึกกลับต้องแปรเปลี่ยนไปเมื่อ ARK ใช้ร่างของตนเข้าปกป้องและป้องกันไม่ให้เขาตายตกเพราะการโจมตีเมื่อครู่นี้ ถึงแม้ว่า ARK นิมจะชั่วร้าย แต่เขาก็ยังมองเห็นเราเป็นคนที่ร่วมงานด้วยคนหนึ่ง แต่แล้วเรากลับ เรา เอาแต่คิดจ้องแทงด้านหลังของ ARK นิมเสมอเหรอ นี่เรามันต่ำช้ายิ่งนัก ไม่ใช่แม้แต่กระทั่งคนละ เราถึงกับเสียความเป็นมนุษย์ไปได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ แต่แล้วความประทับใจนั้นก็อยู่เพียงแค่ชั่วครู่เท่านั้นแหละ นายต้องอัดของให้เต็มกระเป๋าก่อนค่อยตายสิ อีกสารเลวยังไงมันก็มองเราเป็นแค่กระเป๋าเหรอ ใบหน้าของบุ๊กซิลกลายเป็นแข็งค้างกับคำพูดของ ARK ยังไงแล้ว ARK ก็พยายามยันกายขึ้นขณะที่จ้องมองมาการโร่ ใบหน้าของเขาไม่ได้มีความสับสนหรือว่าหวาดกลัวอีกต่อไปแล้ว มันเหมือนกับว่าเขาได้เห็นความสำเร็จที่ซุกซ่อนอยู่ภายหลังม่านหมอก ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นี่แหละโอกาส ถ้าฆ่ามาการโร่ได้ สิ่งที่มาการโร่ครอบครองก็จะไม่มีผู้ใดครอบครองอีกต่อไป แบบนั้นเราก็จะได้รับมรดกของมาการโร่ ในตอนแรกที่เขาหวาดกลัวก็เป็นเพราะสภาพบรรยากาศภาพยนตร์สยองขวัญที่นำพา แต่แล้วเขาก็ไม่ได้ลืมว่าสถานการณ์ตรงหน้านี้จะสามารถสร้างเงินสร้างทองให้เขาได้มากมายแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นจิ้งจอกเก้าหาง หรือว่าตัวร้ายในภาพยนตร์ศุกร์13ที่ขวัญผวาเลืองลือที่ลือเรื่องที่ถือเลื่อยยนต์เข้าหาเขา เขาก็ได้ยินดีต้อนรับเสมอถ้ามันจะทำให้ได้รับเงินเพิ่ม และด้วยเหตุนี้เอง มาการโร่จึงกลับกลายสภาพเป็นกองเงินกองทองที่เคลื่อนที่ต่อหน้า ARK ไปแล้ว ต้องฆ่ามัน และเราจะได้รับมรดกของมัน มีเพียงแค่คำเหล่านี้วนเวียนอยู่ภายในความคิดของ ARK เท่านั้น ถ้าหากเป็นเรื่องเงินเรื่องทองแล้ว ความเย็นเยือกของ ARK ในสมรภูมิจะยิ่งมีสูงมากขึ้น เทียบกับที่โดนปะทะเมื่อครู่ มันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เราจะสามารถประมาทได้ นอกจากนี้แล้วอีกฝ่ายมันต้องมีการโจมตีพิเศษแน่นอน เราจะสู้จนไม่ลืมหูลืมตาคงทำไม่ได้ อย่างแรกเลย หากต้องการชัยชนะก็ต้องศึกษาเงื่อนไขในการได้รับชัยชนะให้ครบก่อน นั่งโง่อยู่ทำอะไรกัน ตามมา เดริก ราซัก หนีกันเร็ว ARK คว้าคอเสื้อของบุ๊กซิลขณะที่เผ่นแนบ ไอ้หนูโสโครก จะคิดว่าจะหนีพ้น มาการโร่กรีดร้องในขณะที่วิ่งไล่ ทว่า ARK ใช้ทักษะวิ่งเร็วเพื่อหลบหนีจนยากจะตามได้ทัน ARK นิม ลาเลเต้กำลังนั่งอยู่บริเวณใกล้ปากทางเข้าถ้ำด้วยสีหน้าที่รู้สึกเป็นกังวล เธอลุกขึ้นยืนเมื่อเห็นพวกเขาออกมา แต่แล้วเธอกลับต้องกรีดร้องกับสภาพที่อัปลักษณ์ของมาการโร่ที่กำลังไล่ตาม นั่นมันตัวอะไรกันคะ ไม่มีเวลาให้อธิบายครับ ขอใช้ buff ให้ผมด้วย ค่ะ ได้ค่ะ พละกำลังแห่งนักรบ กำลังบริสุทธิ์ แสงพิสุทธิ์ ลาเลเต้ใช้ buff 3อย่างให้กับเขาในทันที กำลังบริสุทธิ์จะช่วยเสริมพละกำลังและความอดทนให้กับเขา3นาที และยังช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้อีกด้วย ในขณะที่แสงพิสุทธิ์จะช่วยให้อัตราการฟื้นฟูพลังมานาเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่อัศวินพิสุทธิ์มีความสามารถในการต่อสู้น้อยยิ่งกว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าฝั่งของ buff นั้นกลับแข็งแกร่งกว่ามาก แน่นอนว่าเลเวลทักษะไม่ได้สูงอะไร จึงไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเท่ากับที่อลันเคยใช้ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเป็นร้อยเท่าถ้าเกิดเทียบกับว่าไม่มี buff อะไรเลย นอกจากนี้ buff ของลาลิเอเต้ยังส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด เพราะอย่างนั้นแล้วบุ๊กซิลก็ได้รับเช่นกัน ARK และสมุนปีศาจเองก็ด้วย ความสามารถในการต่อสู้ของทั้งบัตตี้ถูก ลับให้แหลมคมมากยิ่งขึ้น ทีนี้แหละ ARK หยุดเท้าขณะที่หันกลับ เขาตะโกนเข้าใส่พร้อมทั้งใช้งานสวนกลับฉับพลันเมื่อมาการโร่เริ่มเข้ามาใกล้ ใช้แผน A1 เดริก ราซัก เข้าประจำตำแหน่งซ้ายขวา ขอรับกรักกรักกรักลาเลเต้นิม คอยโจมตีจากทางแนวหลังด้วย กำลังบริสุทธิ์จะช่วยเสริมเรื่องของการโจมตีมากกว่าป้องกัน เพราะอย่างนั้นพวกเราคอยโจมตีจากทั้งสี่ทิศได้เลยครับ ได้ค่ะ ลาเลเต้มองมาการโร่อย่างหวาดกลัว แต่ว่าเธอเองก็ไม่ใช่เด็กน้อย พอที่จะรับรู้สถานการณ์ก็ไม่อาจที่จะแค่นั่งเฉยและกรีดร้องเพราะความกลัวได้ บุ๊กซิล ถอยไประยะปลอดภัย ครับทำแน่นอน บุ๊กซิลเองรับคำขณะที่เผ่นไปไกล ในตอนที่ ARK ดึงดูดความสนใจของมาการโร่ ลาลิเอเต้และสมุนปีศาจของเขาก็เข้าประจำตำแหน่งล้อมรอบทิศทางเอาไว้ ไม่ช้า ARK จึงเรียกใช้งานดาบแห่งธาตุไฟ เดริกใช้พุ่งปะทะความมืด ราซากและลาเลเต้ต่างก็ใช้โล่ปะทะเข้าใส่มาการโร่อย่างพร้อมเพรียงกัน ไอ้พวกหนูโสโครก การโจมตีจากทั้งสี่ด้านเปรียบได้ดังพายุที่พัดโหมเข้าใส่ พลังชีวิตของมาการโร่เริ่มลดน้อยลงไปที่ 30% แทบจะในทันที แน่นอนมาการโร่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สามารถประมาทได้ อีกฝ่ายเลเวลสูงถึง 500 อีกทั้งยังมีแขนถึง 10 ข้างที่พร้อมจะเคลื่อนไหวทั้งด้านหน้าและด้านหลังคอยป้องกันการโจมตี บางที ARK คงจะลำบากแน่หากว่าอยู่ลำพังคนเดียว แต่ ARK นั้นไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในตอนนี้ เขามีสมุนปีศาจที่คอยป้อนอาหารเพื่อยกระดับมาเรื่อยๆคอยช่วย อีกทั้งยังมีลาลิเอเต้คอยเป็นกำลังเสริม ซึ่ง ARK เองก็ฝึกวิธีการต่อสู้กำลังรบให้กับเธอมากกว่า 10 วันแล้ว ผลการเรียนการสอนได้รับการตอบแทนแล้ว ARK ตอนนี้ยิ้มอย่างอบอุ่นให้กับลาลิเอเต้ แน่นอนเขามองจากจุดที่ว่าลูกศิษย์ได้ดี อาจารย์ก็ยิ่งยินดี ความลำบากภาคเพียรที่สอนให้กับลาลิเต้ตอนนี้ได้รับการตอบแทน อีกทั้งมันยังมีประโยชน์ไม่น้อย ข้อได้เปรียบอันยิ่งใหญ่ของอัศวินพิสุทธิ์ก็คือ สามารถใช้งานเวทมนต์ฟื้นฟูได้ อีกทั้งยังสวมเกราะหนัก สัมผัสแห่งการรักษา ลาเลเต้ใช้เวทมนต์รักษาที่พบเห็นได้ทั่วไปอย่างมีประสิทธิภาพ ระหว่างการโจมตีและป้องกัน นักรบที่รับเวทมนต์ฟื้นฟูย่อมมีความได้เปรียบอย่างมหาศาลในการต่อสู้ท่ามกลางความเป็นและความตาย ARK ตอนนี้สามารถโจมตีได้อย่างอิสระมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องของพลังชีวิตให้มากนัก พวกแก กล้าดียังไง ไอ้พวกหัวขโมยชั้นต่ำ ข้าไม่ให้อภัยแน่ ท้ายที่สุดแล้วพลังชีวิตของมาการโร่ตอนนี้ลดลงเหลือ 50% แล้ว เป็นอีกครั้งที่มันโดนความเสียหาย critical จากดาบแห่งกิลซานจนต้องคุกเข่าล้มลงกับพื้น ในขณะเดียวกันร่างของมาการโร่กลับกลายเป็นสีแดง โอกาสทำ double critical นี่มันโอกาสทอง ARK เร่งร้อนพุ่งเข้าใส่เปรียบได้ดังหมาป่าที่พบเห็นเหยื่อ แต่แล้วเรื่องราวเกินคาดพลันบังเกิดขึ้น แขนทั้ง10ของมาการโร่เริ่มเคลื่อนไหวอย่างกระจัดกระจายตัว พอพวกมันกลับเข้าสู่ตำแหน่ง ภายในมือพบว่ามีขวดยาอยู่ครบทั้ง10มือ อยากได้การวิจัยข้ากันสิ <laughs> ได้ รับไป นี่แหละงานวิจัยของข้า เพลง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  มาการโร่โยนขวดทั้ง10ลงบนพื้นขณะที่เกิดระเบิดขึ้นหลายครั้ง เปลวเพลิง แก๊สพิษ สายฟ้าและสายลม ติ้ง ท่านได้รับความเสียหายจากสายฟ้าเพราะการระเบิด 150 หน่วย ท่านได้รับความเสียหายจากอัคคีไฟเพราะการระเบิด 250 หน่วย ท่านได้รับ ท่านได้รับ ตอนนี้ ARK ต้องรับเอาความเสียหายทุกธาตุที่ถาโถมเข้ามาใส่ ขวดที่มาการโร่โยนออกมาเต็มไปด้วยของเหลวที่ภายในมีธาตุแตกต่างกันพร้อมกับแรงระเบิด โชคยังดีที่ ARK นั้นมีภูมิต้านทานธาตุแทบทั้งหมดเป็นเพราะว่าเม็ดยาพังพรอมตะ แต่เป็นเพราะว่าเพิ่งใช้งานดาบแห่งธาตุไฟไป นั่นจึงทำให้ภูมิต้านทานธาตุไฟลดลงเป็นลบ 25% จึงทำให้ได้รับความเสียหายเป็น 250 หน่วย แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร สิ่งสำคัญก็คือมาการโร่เริ่มดื่ม potion ขณะฟื้นฟูพลังชีวิต อีกฝ่ายถึงกับดื่ม potion ฟื้นฟูได้ด้วยเหรอ <laughs> เป็นยังไงล่ะ เจ้าสารเลวตัวน้อย นี่แหละพลังแห่งนักเล่นแร่แปรธาตุ มาการโร่ยังคงดื่มด่ำสนุกสนานไปกับดื่ม potion ฟื้นฟู ฮะ ไม่ดีแล้ว มาการโร่ใช้งาน potion ฟื้นฟูด้วยมือทั้งสอง ในขณะที่มือที่เหลืออยู่นั้นต่างขว้างปา potion ที่มีฤทธิ์การระเบิดออกมา ราดัน ไปกลืน potion นั้นมา ราดันพุ่งตัวเข้าไปกลืน potion ระเบิดตามคำสั่งของ ARK ติ้ง ราดันได้รับ potion ระเบิดอัคคี แต่ไม่ว่าจะทำได้ดีสักเพียงใด ราดันก็ไม่มีทางกลืนกิน potion ทั้ง8ขวดพร้อมๆกันได้ ราดันทำได้เพียงแค่กลืนหนึ่งในนั้นมา ในขณะที่เหลืออยู่อีกทั้ง7ได้ระเบิดออก ตุ้ม ตุ้ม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  เปรียบได้ดังระเบิดที่โปรยลงมาจากฟากฟ้า ARK ใช้งานร่ายรำแห่งความมืดเพื่อหลบเลี่ยงออกให้พ้นจากระยะแรงระเบิด แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ด้วยเพราะว่าถ้ำที่มันคับแคบ แต่ว่ามันก็ช่วยทำให้เขาหลบเลี่ยงความเสียหายทั้งหมดมาได้ ในขณะนั้นลาลิเอเต้ก็ใช้เวทมนต์ฟื้นฟูให้ ไม่ช้าสายตาของมาการโร่พลันจ้องมองไปที่ลาลิเอเต้แทน เฮ้อ บังอาจกล้าขัดขวางข้า ไม่ดีแล้ว ลาลิเต้นี่หลบ potion ระเบิดพวกนั้นไม่ได้แน่ ARK วิ่งเร็วพุ่งผ่านร่างของมาการโร่เข้าถึงตัวลาเลเต้ ขณะที่วิ่งอยู่นั้นเขาตะโกนเสียงดังขึ้น ลาเลเต้นิม ยกอาวุธขึ้น คะ ลาเลเต้ตอบสนองโดยการชูอาวุธในมือขึ้นสูง ขณะเดียวกันนั้น ARK ที่วิ่งเข้าใส่ก็ใช้งานสวนกลับฉับพลันเข้าใส่โล่ของเธอ ตุ้ม ร่างของลาเลเต้โดนผลักดันให้ถอยกลับนับ10 เมตรก่อนที่เธอจะล้มลง ในตอนเดียวกันนั้น แรงระเบิดก็เข้าไปปะทะกับบริเวณที่ ARK ยืนอยู่ หน้าต่างข้อความปรากฏขึ้นตรงหน้า ARK โดยทันที เขาถึงกับสูญเสียพลังชีวิตไป 1,500 หน่วยเพราะการโจมตีเมื่อครู่ ARK นิม สัมผัสแห่งการรักษา ลาเลเต้วิเคราะห์สถานการณ์ออกมาอย่างรวดเร็วในขณะที่ใช้เวทมนต์รักษาในทันที ทว่าความเสียหายของมาการโร่มันเกินกว่าที่การรักษาของเธอจะสามารถส่งผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนนี้ช่องทางให้ต่อสู้กลับแทบจะไม่มีเหลือ กระทั่งว่าเขาทำความเสียหาย critical ได้ มาการโร่ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยการใช้ potion มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะคอยอาศัยการโจมตีเล็กน้อยลดทอนพลังชีวิตไปเรื่อยๆ อีกฝ่ายถึงกับสามารถใช้งาน potion ระเบิดได้มากถึง 10 ชนิดที่แตกต่างกัน เพื่อสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ บัดซบ นี่เราจะจัดการได้ยังไง ถ้าเกิดว่ามันยังเอาแต่ใช้งาน potion นั่นไปเรื่อยๆน่ะ ด้วยแรงระเบิดที่เกิดขึ้นทั้งในพื้นที่ สมุนปีศาจของเขาต่างก็ไม่อาจจะทำตามคำสั่งได้ดีนัก เวเวไฟ ไฟ กรัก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 พวกมันทำได้เพียงแค่วิ่งไปวิ่งมาเพื่อหลบหลีกรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ พวก potion พวกนั้นต่างก็ระเบิดออกในขณะที่แคปซูลบนผนังถ้ำต่างก็เขย่าสั่นไหว ของเหลวภายในแคปซูลและซากร่างของ monster เริ่มไหลทะลักออกมาทั่วบริเวณ ชิ บ้าบอ นี่มันคิดจะทำลายทุกอย่างในถ้ำนี้เลยเหรอ แต่แล้ว ARK พลันคิดถึงเรื่องราวบางอย่างขึ้นมาได้ เมื่อเห็นร่างของคิเมราที่กระจายตัวอยู่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันใช้ potion เหรอ ถ้างั้น ลาเลเต้นิมหนีไปด้านนอก ผมจะล่อมันเอาไว้ให้ครับ คะ แต่ว่าไม่มีเวลาให้อธิบายแล้ว รีบเลยครับ ด้วยความเร่งรีบ ราเลเต้ร้อนลนวิ่งออกจากถ้ำไปตามคำบอกของ ARK เดริก ราซัก พวกแกก็ออกไปจากถ้ำด้วย ว่าอะไรนะขอรับ เจ้านาย นี่พูดเรื่องอะไรกัน ถ้าตายพวกเราก็ตายด้วยกันสิ กลักกลักทางเดริกและลาซากต่างก็ส่งเสียงประท้วงอย่างพร้อมเพรียง ตามปกติแล้วเขาคงจะรำคาญ แต่ตอนนี้กลับรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของพวกมันทว่า ARK มีแผนการแล้ว เขาอธิบายทางจิตสื่อสารให้กับเดริกที่กำลังยกยิ้มพยักหน้าได้รับฟัง แบบนี้เอง แผนของเจ้านายช่างปราดเปรื่อง เลิกพูดไร้สาระออกไปได้แล้ว เวลาจะไม่มีแล้ว อย่างมากก็ถ่วงเวลาไว้ได้แค่10 นาที ถ้าเกิดไม่ทำตามแผนภายใน10 นาที ฉันได้ตายแน่ เข้าใจใช่ไหม อย่าได้ห่วงขอรับ ทางเดริกและลาซากต่างก็พุ่งออกไปด้านนอกถ้ำขณะที่ถือสิ่งของที่ ARK มอบให้ไปด้วย ดี มาดูกันหน่อยว่า1 ต่อ 1จะเป็นยังไง ถ้าฆ่าฉันได้ภายใน10 นาที แกก็ชนะ ฮึช่างโอหัง มาการโร่เริ่มต้นด้วยการโยนขวด potion ออกมาอีกครั้ง ARK เลือกที่จะถอยขณะที่ผสานการใช้งานถลายตัวและร่ายรำแห่งความมืด เพื่อทำการหลบหลีกขวดต่างๆ และไม่ช้าเขาก็ออกมาจากถ้ำได้ด้วยเวลาที่พอเหมาะพอเจาะ เขาสูญเสียพลังชีวิตไปอีกราว 20-30%เพราะแรงระเบิดจาก potion ชุดเมื่อครู่ เฮ้อเข้า dungeon ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือนี่พลาดมากๆเลย โบนัสธาตุความมืดของเขา หากว่าเข้า dungeon มันก็จะได้รับมาอย่างไม่มีเงื่อนไข มันไม่จำเป็นจะต้องรอจนกระทั่งเย็น เพราะงั้นแล้วเขาจึงสามารถเข้าไปได้ถึงแม้จะเป็นตอนกลางวัน เมื่อออกมาด้านนอกแบบนี้โบนัส 40% ของเขาจึงหยุดการทำงานในทันที แต่ ราดัน เอาวัตถุดิบวิเศษธาตุความมืดออกมา10อย่าง ราดันพ่นเอาวัตถุดิบวิเศษออกมาทีละอย่าง ARK เริ่มนำวัตถุดิบเข้าใส่ไปในตะเกียงเชื้อเพลิงในขณะที่ดึงคันโยกของตะเกียง ในตอนนั้นเองพื้นที่สภาพรอบด้านกลับกลายเป็นมืดมิดขึ้นทันที ติ้ง ตะเกียงความมืดมิดจะคงสภาพเวลากลางคืนเอาไว้เป็นระยะเวลา 30 นาที โบนัสธาตุความมืด ค่าสถานะบวก 40% ทำงาน แหวนแห่งราดูกัน เปิดใช้งานคุ้มกันความมืด เมื่อเขายกแหวนขึ้นและเรียกใช้งาน ARK พลันโดนปกคลุมด้วยออร่าสีดำ มันคือ option ของแหวนแห่งราลูกัน ที่จะช่วยเพิ่มให้พลังป้องกันและภูมิต้านทานเวทมนต์ให้กับ 20% แน่นอน คุ้มกันความมืด สามารถที่จะใช้งานได้ในความมืดเท่านั้น แต่เมื่อมันมีตะเกียงแห่งความมืดเข้ามาใช้ร่วมด้วยกันแล้ว ก็นับว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ARK ในตอนนี้ใช้งานทั้งถลายตัวและร่ายรำแห่งความมืดอย่างบ้าคลั่ง เหตุผลที่เขาออกมาจากถ้ำก็เพราะว่าภายในถ้ำนั้นมันคับแคบ เขาไม่มีพื้นที่พอที่จะใช้หลบหลีก potion ระเบิดทั้งหลายที่ถาโถมเข้ามาใส่ แต่ในเมื่อมันเป็นป่าที่กว้างใหญ่ และยังมีทักษะทั้งสองที่ใช้ร่วมกันไปด้วย ARK สามารถจัดการให้ความเสียหายที่ได้รับลดน้อยลงมาได้อย่างมาก ด้วยสภาพภายนอกที่เป็นฝนตก จึงทำให้พื้นดินลื่นอีกครั้ง อีกทั้งมันยังทำให้เสื้อผ้าของเขาตอนนี้เปียกโชก พลังชีวิตของเขาลดน้อยลงมาก เพราะ potion ที่โปรยปรายลงมามากมาย จนตอนนี้เข้าสู่อาการวิกฤตแล้ว แต่เป็นเพราะเวทมนต์คุ้มกันจากเสื้อขนแกวกาชิทำงาน จึงทำให้มาการโร่ชะงักงันไปได้ชั่วครู่